สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทอง OnTv นะครับเจอกันเหมือนเดิมครับที่นี่ทีสปอร์ตครับ
ครับอยู่กับผมครับจุ้ยคิวทองครับแล้วก็บีแหลมสิงห์นั่นเองครับ
ครับผมนะก็จากนี้ไป1ชั่วโมงนะครับเรามาเจอกับเรื่องราวของวงการสอยคิว
ครับ
นะฮะทั้งเรื่องราวอดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็วันนี้นะฮะพลาดไม่ได้กับช่วงของการสัมภาษณ์จันต่ายนะครับ
ถูกต้องนะครับ
คือปกติเนี่ยทุกท่านได้ชื่นชอบจันต่ายอยู่แล้วในการสอนสนุกเกอร์ นะฮะสอนเทคนิคต่างๆวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การเตรียมทีม
วิเคราะห์ นะครับว่าอยู่กับนักกีฬามาเป็นอย่างไรความหวังในซีเกมครั้งนี้เพราะเหลืออีกสัปดาห์เดียวก็จะเดินทางแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่ายังไงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสมาคม
นะฮะ ใช่นะฮะก็ในมุมมองของโค้ชนะฮะก็ถือว่าจันต่ายเนี่ยอยู่กับทีมมายาวนานจริงๆนะครับแล้วก็รายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับการแข่งขันสนุกเกอร์รายการแสงโสม Six Red นะครับทั้ง Six Red Open Pro Challenge นะฮะแล้วก็ World Championship ในปีนี้มีทัวร์นาเมนต์ตลอดทั้งปีเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็ไปดูช่วงแรกของรายการของเราในวันนี้นะครับ Q Sport Update ครับ
คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
Q Sport Update ครับโดยปตท.การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วสนุกเกอร์แสงโสม Six Red นะครับ
ครับ
ก็ในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของ Ranking นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็นรายการที่หัวหิน
ranking ที่4นะครับไปแข่งที่หัวหินนะครับที่โรงแรมแกนหัวหินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสังเวียนที่แข่งขันมายาวนานพอสมควรกับ
นะฮะ
การแข่งสนุกเกอร์นะครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าหลังๆมาเนี่ยทางประจวบไม่ได้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะครับครั้งนี้ก็ได้กลับไปจัดก็เหมือนกับว่ากลับบ้าน นะฮะนักสนุกเกอร์ก็น่าจะ happy ครับเพราะว่าการไปเล่นที่หัวหินเนี่ยโอ้โหก็บรรยากาศดี
ครับ ใช่ชอบมากอย่างพวกตัวเล็กสำโรงต่ายพิจิตร
ครับ
นะครับ พวกนพดลนพจรเนี่ยพวกหนูรุ่นเนี้ยเขาชอบนะครับเราโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าบ้านเลยชอบมากสุดเต็กหัวหิน
อ๋อรุ่นนี้ เต้หัวหินนะฮะก็เป็นรุ่นลายคามน้ำหมากกระจายนะฮะแข่งตรงนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับมีการถ่ายทอดสดนะครับในรอบ8คนสุดท้ายแล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับในวันพฤหัสและศุกร์นี้นะครับทางสยามสปอร์ตไลฟ์
อ่าครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นัดชิงชนะเลิศนะครับจะแข่งขันกันถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์นะฮะเวลา
อ่า
14:30 น.
ครับผม
นะฮะก็แล้วแต่ว่าท่านจะชื่นชอบใครเพราะช่วงนี้มือโลกอยู่กันครบเลย ยังไม่ไป
อ่า ใช่ครับ
นะฮะเมื่อสักครู่นี้ยังเพิ่งเห็นแจ็คสระบุรีเดินมาเบิกตังค์อยู่เลยนะฮะ
เหรอ
เข้ารอบครั้งที่แล้ว
เอฟด้วยเอฟด้วย
F ได้รองแชมป์
ในฐานะรองแชมป์นะฮะรับไปก็ประมาณ400,000เสร็จนะ470,000ได้ไหม
ใช่ 65,000 พอครับ
เอา 15,000
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวเจ้าหนี้มาตาม
นะฮะก็ ตอนนี้มาตามครับพวกนี้นะฮะก็เทพชยาเนี่ยในรายการที่แล้ว Century Break 3 ครั้งแต่ว่าเจอพลังของพลาดอน2นะฮะหมูปังน้ำกดเข้าไปอยู่เลย
<laughs> อ่า ครับ
นะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปดูเพราะว่า ทีมงานของเรา
ส่งไปบุกฮ่องกง
ใช่แล้วก็บุกจีน
ใช่
นะครับคุณขวัญประดุกฟูฉายา
เอาเลย <laughs> ขวัญก็เดอะฟู
โอ้ฉายาน่ากลัวมากเลย ใช่ฮะจะไปมีเรื่องใครเนี่ยบอกขวัญประดุกฟูเนี่ยฝั่งตรงข้ามสั่งน้ำจิ้มมารอเลยนะฮะก็เดินทางไปกับทริปของไทยเบฟนะฮะแสงโสมนะครับนำนักกีฬาผู้สื่อข่าวนะครับไป
อ่า ครับ
ดูการแข่งขัน challenge ที่นั่นนะครับที่ฮ่องกงแล้วไปดูงานเอ็กซ์โป
อืม
ของปลอมเป็นของจริง
ของจริงเป็นของปลอม
<laughs> ที่โอมินบุรี
ปวดหัว
ปวดหัวนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของงานนี้ที่ เดินทางไปนะครับทีมงานของเราแล้วก็พอหมดจากไฮไลท์นี้ครับพบกับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับเจาะลึกถึงความพร้อมครับของทัพนักสอยคิวไทยในซีเกมครั้งนี้ครับ ปิดฉากไปอย่างประทับใจครับสำหรับการแข่งขันสนุกเกอร์รายการพิเศษครับที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับซึ่งมีแสงโสมนั้นเป็นโต้โผใหญ่ในการจัดการแข่งขันครับซึ่งครั้งนี้มีคุณสุรพลอุทินทุกรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดคุณมัณฑนาประภัยเพชรครับผู้จัดการกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับคุณหยกครับ สถาพรบุญนาถเสวีผู้จัดการโครงการกีฬาสนุกเกอร์ของไทยเบฟนะครับนำคณะนะครับซึ่งประกอบไปด้วยแชมป์สนุกเกอร์และก็ผู้โชคดีครับของกิจกรรมแสงโสมรวมไปถึงคุณถาปบุตรชมเสวีอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยและคุณพัสพงศ์พิทักษ์ภูลศิลป์ครับประชาสัมพันธ์ของสมาคมรวมถึงสื่อมวลชนสายสนุกเกอร์เดินทางไประหว่างวันที่ 8 ถึง 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งในวันแรกครับเป็นการดวลคิวในรายการแสงโสม Six Red Challenge ครับที่ New City Billiard Snooker Club เขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับโดยมีแฟนสอยคิวเจ้าถิ่นนั้นเข้ามาชมกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับทีมไทยนั้นนำโดยไทยทอร์นาโดครับต๋องสิทธิ์ฉ่อยรัชพลผู้อบอ้อมอดีตมือ 3 ของโลกครับ นัด8ริ้วนิธิวัฒน์กาญจนศรี นุกคอนหวันครับปรมินทร์ด่านจิรกุล แล้วก็จิ๋วเชียงรายครับพัชระหรือว่าโยฮานมาเยอะนะครับแชมป์แสงโสม6แดงแกรนด์ไฟนอลเมื่อปีที่แล้วลงปะทะกับทีมฮ่องกงนะครับซึ่งมีสตีเวนเฉา มานหมิงหวา ซุนไหวเชงครับแล้วก็เหลียงมาฮุยนั้นลงทำการแข่งขันซึ่งการแข่งขันนั้นเล่นในระบบ5ใน9เฟรมครับตองนั้นแพ้กับสตีเฟนเฉานะครับแต่ว่านัด8ริ้วนั้นชนะมานหมิงหวาครับส่วนจิ๋วเชียงรายนั้นก็แพ้กับชุนไวเชงครับก่อนที่นุกคอนหวันนั้นจะชนะอาเหลียงนะครับแล้วก็ทำให้เสมอกัน2-2ต้องส่งตัวแทนมาลงเล่นในเกมตัดสินครับในระบบ4ใน7เฟรมตองสิทธิ์ชอยครับแก้มือได้สำเร็จครับด้วยการเอาชนะสตีเฟนเฉาไป4-0เฟรมครับทำให้ทีมไทยนั้นคว้าแชมป์พร้อมกับรับเงินรางวัลไป 10,000 เหรียญฮ่องกง จากนั้นในวันที่2ครับเป็นการแข่งขันที่ World Snooker Club ย่าน ส่วนหวันนะครับซึ่งทีมไทยนั้นยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับเอาชนะทีมจากฮ่องกงไปได้3-1 คู่ครับรับเงินรางวัลไปอีกครับ 10,000 เหรียญฮ่องกงไม่แบ่งเจ้าภาพเลยครับแล้วก็รายการนี้มีการแทงโชว์นัดพิเศษครับระหว่างต๋องสิทธิ์ชอยปะทะกับ อึ้งออนยี่นะครับซึ่งเป็นแชมป์โลกหญิงครับชาวฮ่องกงครับก็แฟนสนุกเกอร์นั้นก็เข้ามาชมกันแน่นขนาดครับก็ปรากฏว่าต๋องเอาชนะไปตามฟอร์มครับ 5-0 เฟรม หลังจากนั้นนะครับแสงโสมได้นำคณะนักกีฬาแล้วก็ผู้สื่อข่าวครับเข้าสู่มหานครกวางโจวครับประเทศจีนเพื่อเข้าชมงาน China กวางโจว International Billiard Exhibition ซึ่งในงานนี้มีบูธแสดงสินค้าหลายยี่ห้อนะครับที่ถูกนำมารวบรวมไว้ที่นี่นะครับมีให้เลือกชมแบบครบครันครับชนิดที่แฟนสอยคิวอย่างเราๆท่านๆเนี่ยดูเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อครับแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนก็ต้องมีครับของปลอมเป็นของจริงของจริงเป็นของปลอมนะครับโอมินบุรีเวอร์ชั่นจีนครับแม่เห็นแล้วน่าเจ็บปวดใจจริงๆซึ่งทริปนี้นะครับทีมงานของเรานั้นขอขอบคุณ แสงโสมครับที่นำ คณะสื่อมวลชนสายสนุกเกอร์จากหลายสำนักครับไปดูงานถึงต่างประเทศรวมถึงสนับสนุนแล้วก็นำพานักกีฬาเข้าแข่งขันอย่างต่อเนื่องครับให้สมกับสโลแกนที่ว่าคนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับโค้ชทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นเฮดโค้ชมาแล้วหลายสมัยเลยทีเดียวแล้วก็เป็นอดีตแชมป์สมัครเล่นโลกของเราด้วยนะครับนั่นก็คืออาจารย์ต่ายพิจิตรครับชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับตุ้ยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ต่ายครับ
ปกติอยู่ช่วง3นะฮะวันนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับ
<laughs> ครับ
วันนี้ก็จะให้อาจารย์พูดถึงซีเกมใกล้แล้วครับตอนนี้
อ่า ใช่ครับเพราะว่าเหลืออีกเพียงแค่
สัปดาห์เดียวละ
สัปดาห์เดียวเนี่ย
ครับ
ความพร้อมของทีมเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ความหวังเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยตั้งความหวังไว้ละ2เหรียญทอง
สองทองครับ
นะครับให้พี่ต่ายพูดหนึ่งตอนนี้เอา วิเคราะห์ไปจากฉายดีกว่าจากทีมสนุกเกอร์เนี่ยซึ่งตอนนี้เรามองว่าเราได้เด็ก ถือว่าเป็นเด็กใหม่
ครับ
นะครับโอกาสและความหวังเนี่ยในซีเกมซึ่งครั้งแรกเนี่ย
รุ่นยังเติร์ กครับ
เป็นยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามองนะครับอายุสูงสุดคือกฤษณัทวันนุกสากลเนี่ยอายุ25ย่าง26
ครับ
ครับ
ยังไม่สุก16 26ยังไม่สุก
ครับ
รัชโยธิน20ยังไม่เต็ม
ครับ
ครับ
น้องแมนนครถมธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์22ย่าง22แต่เพียงว่าแมนนครถมกับเช็คนครนายกขออนุญาตใช้
อ่า
ครับ
nickname นะครับ
ครับ
เคยผ่านสนามอาชีพมาแล้ว
อืม
อ่า
ตรงนั้นแหละที่เราอุ่นใจ
ครับ
ยังอุ่นอยู่นะฮะยังไม่สุก
อ่า ครับ
<laughs> นะครับส่วนกฤษณัทนั้นก็ในช่วงนี้ก็เหมือนเป็นมือหนึ่งของประเทศเลยไม่ว่าจะรายการเอเชียแชมป์โลกอะไรผมว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของที่ผู้ใหญ่จะมอบความไว้วางใจให้ไปแข่งในนามทีมชาตินะครับ
ครับ
ครับ
เพื่อคว้าตั๋วไปเล่นอาชีพ
อืม
ผมว่าฝีมือถึงแล้ว ปัญหามีแค่ว่าที่ผ่านๆมาทุกครั้งนะการแข่งขันซีเกมจริงๆแล้วมัน10ประเทศใช่ไหม10 12ประมาณนั้นนะฮะ
10ประเทศ
มันก็มีไม่มากอย่างทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนั้นฮะ คู่ที่จะน่าจะแย่งเหรียญกับเราประเทศที่น่าก็มีอยู่2ประเทศ
อย่างของสนุกเกอร์นี่เห็นชัดเจน
เอามาเลเซียก่อน
อ่า
ผมเห็นรายชื่อแล้วโมกินโฮกลับมาเล่นแล้วเล่นเลิกอันนี้อดีตโปรใช้ประสบการณ์
อ่า
ครับ
แล้วก็มือหนึ่งของเขาทอชุนหลง
อ่า
เราเรียกอาหลง
อาหลง
ครับ
สังเกตนะฮะมาเล่น ranking เราเนี่ยไม่เคยรอดรอบแรกเลย แต่ว่าในระดับพอซีเกมปุ๊บโอ้โหกลายเป็นเสือเลย
ทำไมเก่งจัง
กลายเป็นเสือเดี๋ยวผมจะพูดฟังทำใหม่นะครับมาเลนะก็มีทอชินหลงนะครับโมคินโฮเห็นรายชื่อ
เออ ครับ
มาเจ้าภาพยิ่งเหลือเชื่อ
อืม
ถ้าเทียบเกรดจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนดิวิชั่นหนึ่งไปปลายของเราไม่ได้ดูถูกเขานะครับ
อืมครับ
ไอ้ลิมชวนเคียดลิมชวนเกียรนะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
กับ ทอมมี่อัง
ทำให้อังกลับมา
อย่าว่าแต่ซีเกมเลยฮะเอเชียนเกมเอเชียนเกมเขายังได้เหรียญเลยนะครับเขาได้ที่
อ่า
3ซึ่งเป็นอะไรที่เหลือเชื่อเวลาเขาแข่งปุ๊บเนี่ย มันแปลก
เพื่อชาตินะ
คืองงที่ผมกำลังจะพูดว่า ถ้านะฮะตอนนี้ผมพยายามจะทำอยู่พูดนักกีฬาทุกวัน ถ้านักกีฬาไทยเรา3คนนะไม่ว่าจะเป็นนุกสากลนะฮะเล่น2ประเภทเดี่ยวกับคู่
ครับ
ครับ
ธนวัฒน์เล่นเดี่ยว
ครับ
นะครับเช็คนครนายกเล่นคู่กับกฤษณัท ถ้าทั้ง3คนนักกีฬาเราเนี่ยคิดว่าแข่ง ranking แบบเบอร์ครับได้เหรียญแน่นอน
อืม
อืม
อย่าไปคิดแต่ว่าโอ้โหแบบต้องเก่งนู่นนี่นั่นนะฮะก็คิดดูว่าผมว่า ranking เราเนี่ยมาตรฐานสุดๆแล้วในเอเชีย
อืม
นะฮะตรงนั้นนะครับผมเชื่อว่า
ครับ
ถ้านักกีฬาไม่เกรงนะ แทงแบบสบายๆนะฮะบวกประสบการณ์นะฮะเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว
อ่า ครับ
จิ๋วแต่แจ๋วอายุน้อยก็จริงนะฮะแต่ว่าผ่านสนามอาชีพมาแล้วมันสุดยอดแล้วผ่านสนามอาชีพมาแต่ถึงแม้กฤษณัทหรือว่านุกสากลจะไม่ผ่านอาชีพเนี่ยแต่ด้วยฟอร์มในขณะนี้
อืม ครับ
อืม
ผมว่า น่าจะได้
เหรียญทอง
ครับ
มองเหรียญทองเนี่ยคือเขามองจากสนุกเกอร์พี่ต่าย
ครับ
หนึ่งเหรียญที่พี่ต่ายให้เปอร์เซ็นต์มากที่สุดเลยคิดว่าประเภทเดี่ยวหรือคู่
ผมว่าเดี่ยวนะครับ
อืม
ใจผมนะครับคู่เล่นยาก
เดี่ยว ถ้าให้ฟันธงเดี่ยวเนี่ย
เดี่ยว
อยากให้ใครได้
เดี่ยวนะฮะถ้า บอกตรงๆว่าสองคนเนี่ยไม่ครบเครื่องหรอก
เหรอ
ใจผมบอกตรงนะผมไม่ชอบ
อืม
แต่พูดถึงโอกาสไง
เพราะเขาไม่ค่อยเหนียวไม่ค่อยเหนียวแต่ว่าเขา
เราให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโอกาส
ไม่เหนียว
มีหมัดหนัก
หมัดหนัก
ฮุกมีจังหวะ
ใช่โดยเฉพาะกฤษณัทเนี่ยแม่นโคเบรกดี
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ตรงนี้ที่ผมบอกว่าถ้าคิดว่า ranking นะไปมัวไปกันสู้ฮะเดี๋ยวก็เบียด
ครับ
มันจะมีแพ้มีชนะ
มันเป็นไปได้ไหมครับเหมือนกับ World Championship ที่ผ่านมาคือสู้ตายดีกว่ากันตาย มันเป็นสนุกเกอร์แบบใหม่ไหม
แบบใหม่แต่ทั้งนี้นั้นก็ดู percentage ด้วย
ครับ
นะฮะ
อืม
บางคนเนี่ยด้วยอาจจะแล้วแต่เพราะว่า ซีเกมเป็นมหกรรมกีฬาถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่
ถามว่าเทียบชิงแชมป์เอเชียเอเชียอยากจะเยอะ
ครับ
อืม
ว่าสมาชิก35ประเทศแชมป์โลกก็ต้องพูดถึง55ประเทศ
อ่า
ใช่
อันนี้10ประเทศแต่เพียงแต่ว่าความคาดหวังทั้งสมาคมผู้ใหญ่ประชาชนคนไทย
อืมอืมอืม
ครับ
นะฮะเพื่อจะคว้าเหรียญมาทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข
ในอาเซียนเราต้องได้
ประมาณนั้นนะฮะพอลงไปเสร็จเนี่ยพอความหวังมากปุ๊บเฮ้ยอย่าซีซัวนะเว้ย
ใช่
อ่า
พอพูด
เต็มแล้ว
พอสัก3คน4คนแล้วคนที่พูดมีน้ำหนักผู้ใหญ่สมาคมพูดด้วยโอ้โห
อืม
ครับ
ทีนี้แหละ
จะควบมีวิธีควบคุมยังไงครับ
ก็ที่ผมพูดไปฮะ
ครับ อืม
ผมเผด็จการ
จะมีวิธีควบคุมไหมฮะตรงเนี้ย
ผมบอกว่าผู้ใหญ่พูดฟังไปแต่เวลาแข่งฟังผมคนเดียว
ครับ
อ่า
<laughs> อันนี้ดี
<laughs> ผมไม่ได้เผด็จการนะครับ
โอ้ถูกถูกครับ
ผู้ใหญ่พูดครับอย่างเดียวอย่ารวม
ครับอืมแต่ตอนแข่งฟังคนเดียว
แต่เวลาแข่ง ฟังผม
อืม
อืม
นะครับก็ผมเป็นโค้ชเนี่ยฮะใช่ไหมครับ
เคยครับเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เมื่อมีการวางตัวผู้เล่นออกมาแบบเนี้ยซึ่งค่อนข้างจะเป็นเด็กเรามองว่าเป็นเด็กก่อนด้วยวัย
ครับ
นะฮะด้วยดีกรีเอาไว้ก่อน
ฮะ
นะฮะว่าเคยไปเล่นอาชีพมาเราเคยพลาดเมื่อตอนปีที่เล่นกับฟิลิปปินส์ปี2005
จำได้ครับประเภททีม
ซึ่ง เราเป็นเด็กหมดเลยในตอนนั้นคิดว่ามันจะ เดจาวูไหมฮะมันจะกลับมาอย่างนี้ไหมฮะ
จำได้ครับวันนั้นมีนัด8เลี้ยว
ครับ
มีชิมสิทธิ์ตาย
ครับ
มีแจ็คมินบุรี เขาเรียกยังเติร์กนะฮะอายุ
นะ
อ่า
ครับครับ
ไม่พ้น 20สักคน
อืม
นะฮะ ไม่ได้แก้ตัวให้ตัวผมและนักกีฬานะครับเพอิญรายการนั้นนะเราโดนงานฟิลิปปินส์
อืม
คำว่าโดนงานก็คือหนึ่งนะฮะเขาเอาลูกขาวที่แทงพูฮะ
ครับ
ลูกเป็นลายจุดๆแดงๆนะครับเราไม่ชินแต่พูเนี่ยเขาเล่นมาตลอดเขาชินไง
อ่าอ่า อืมอืม
อืม
เราก็โดนร้องเรียนแต่ว่าวันแรกไม่ทันแล้วเพราะมันจริงวันต่อวันเนี่ยเหรียญถูกไหมฮะ
อืม
ทางโจเซฟโรก็โทรโซด่วนเลยสั่งจากฮ่องกง ให้เอาลูกมาเปลี่ยน
ว่าไม่ได้ อืม
นั่นก็ไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่มัน
ครับครับ
ครับ
เป็นเหตุการณ์เกิดจริงๆฮะ
อืมอืม
ลูกขาวมันมี
มีจุด
จุดเต็มไปหมดเลยฮะเรา
อ่า
อืม
ไม่ชินฮะเราไม่คุ้นแต่
อืม
ครับ
ฟิลิปปินส์ถามว่าเราก็ไม่น่าแพ้
อืม
เพราะเขาเล่นพูเขาไม่ถนัดแต่เราแพ้อันนั้นยอมรับความแพ้
อืม ครับ
ครับ
แต่ก็มีเหตุ
ครับ
นะฮะ
ซึ่งมันต่างจากครั้งนี้
ครับไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เอาแล้ว
แน่นอนอืม
ลูกนี้
ต้องเป็นลูกมาตรฐาน
ลูกไม่มีจุด
ใช่ครับลูกมีจุดเราก็ไม่เอานะฮะแต่ทั่วประเทศไม่เฉพาะเราประเทศเดียวสิงคโปร์มาเลมันก็
อืม
walk out แน่นอน
อ่า
ครับ
ไม่เล่นแน่นอนนะครับ
ครับ คิดว่านี้มาแน่
อ่ะ
ครับ
นั่นคือเรื่องของสนุกเกอร์พี่ต่าย
ครับ
แคลอมครับ
ไปดู แคลอมไม่ค่อยอยากพูดมาก
กีฬาความหวัง แคลอม
แต่ พูดนิดนึงอ่ะแคลอมก่อนไปดูที่แคลอม
ขอแค่รอบหน่อยฮะ
แคลอมก็เรามีนักกีฬาสองท่านนะครับ
บอลก่อน
ครับ
สุริยา
มือหนึ่งฮะธงชัยปุญญวี
โอ
โอ้
้
โหในนี้
อาจารย์เป้า
เป้าลาดย่า
พี่เป้าราชยา
ครับ
ครับอาจารย์เป้าเป็นผู้นักกีฬาอาวุโสสูงสุดของทีมนะฮะ
ครับ
เล่นแคลอมได้เก่งมาก
เล่นแคลอมนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็จะเอานักกีฬาที่มีพื้นบิลเลียดไปเล่นแคลอมนะมือ
ครับ
อ่า
สองก็สุริยาพัทยา
ครับ
อ่า
นะครับผมก็บอกสุริยาพัทยาว่าถ้าแข่งเสร็จก็รีบแพ้นะ
จะได้มาช่วยดูแล
เพราะเดี๋ยว จะต้องมาเล่นประเภททีมบิลเลียด
โอ้โห
บิลเลียด
ไปเล่นทีม
คือที่ผมพูดตรงนั้นก็คือเพียงแต่ว่า เราสู้ไม่ได้ครับ
คือ
บอกตรงๆ
มองตามสภาพแล้วยังไงเราก็ปล่อยให้เขาไป
ครับ เราจะเบียดกับพวกมาเลครับ
อืม
นะฮะประเทศที่อยู่ในข่ายที่แย่งเหรียญกันแม้กระทั่งเจ้าภาพสิงคโปร์ก็สู้ไม่ได้ไม่รู้ส่งนักกีฬาหรือเปล่า
แคลอมมีโอกาสได้เหรียญไหม
ของเราเหรอฮะ ผมเอาหัวมากันครับ <laughs> ไม่มีทาง
เพราะมองไงก็เป็นเวียดนาม
เวียดนามเต็งหนึ่ง
อืม
อินโดนีเซียเต็งสอง
ครับ
นะครับ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ก็พอได้เขาน่าจะส่งเอฟเอเรเยสช่วงนี้เอฟเอเขาก็เริ่มศึกษา
ครับ
นะฮะเพราะว่าพูเนี่ยเขาคงให้รุ่นน้องเล่นละเพราะ
อืม ครับ
อ๋อมีหลายคน
ว่าเขาก็เริ่มโรยลาละ
ครับ
นะฮะเขาหันมาเล่นแต่เทคนิคต่างๆผมก็ดูว่าเวียดนามน่าจะคว้านะ
อืม
อืมครับผม
อ่ะนั่นคือเรื่องแคลอม
คว้าเหรียญ
ทีนี้ก็พูต่อเลย
อ่ะพูเหรออ่ะพูก่อนแล้วตบท้ายด้วยเป็นเลือดพู
พูครับ
อ่ะเอาผู้หญิงก่อนนะครับ
เป็นไง อ่ะ
ครับ
ผู้หญิงแล้วก็ส่งสองท่านนะสองคน
ผู้หญิง หวังมาก
แอมร้อยครู
ขอชื่อจริงครับตอนนี้
โอ้โหจำยากวรัตนันแต่ขออนุญาตครับผมจำนามสกุลไม่ได้นะครับ
อมรรัตน์อ่วมด้วงเนี่ยแหละฮะคนยังจำชื่อนี้อยู่เพราะว่าเธอเป็นคนแรกของไทยที่ได้เหรียญสนุกเกอร์
ฮะ
ครับ
ในเอเชียนอินดอร์เกม
เหรียญทอง ครับผม
ครับผม
ประเภทหกแดง
ครับ
ชนะองยีด้วย
โอ้โหชนะแชมป์โลกนะฮะ
นะ คือถามว่าแอมมีสิทธิ์ไหม มาตอนนี้แอมไม่อยู่ไม่เป็นไรพูดได้
ครับ
คงไม่ถึงนะฮะ
อืม
เพราะว่าอะไรที่มาเล่นสองอย่างนะฮะนักกีฬาเราน้อยใช่ไหมฮะเพิ่งผัดมาเล่นพูหวังไอซ์มากกว่าไอซ์
ครับ
TBC
ITBC ครับผม
เพราะไอซ์ในคราวที่แล้วเนี่ยนำอินโดนีเซียนะครับสุดสวยของอินโดนีเซีย
ครับ
นำไปต้อง 6-1 แล้วกลับมาแพ้ 7-6 ซึ่งชนะแมตช์นั้นก็ได้เหรียญละ
โอ้ ครับ
อืม
อืม
นะครับเข้ารอบรองแล้วแล้วเผอิญคนนั้นน่ะน็อกไอทีซีเสร็จไม่ได้เหรียญทองนะครับชนะ
ครับ อ่า
โอ้โห
ฟิลิปปินส์รอบชิง
ครับก็เท่ากับว่า ผู้หญิงเนี่ยเราหวังเหรียญใดเหรียญหนึ่ง
ครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
เสียดายฮะจะพูดไปมันก็เหมือนปัญหางูกินหางนะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้ากีฬาพูลในประเทศไทยมี ranking สัก4รายการ มาตรฐานนักกีฬาไทยจะดีขึ้นกว่านี้
อืมโอเค
อืม
เพราะ
แค่สี่รายการ
นั่นก็
ครับตอนนี้แข่งปีละ1ครั้ง
อันนี้เดี๋ยว โค้ชต่ายก็ฝากทางสมาคมไป
อืม
สมาคมก็จะฝากกกทผมรู้แล้วปัญหา
นะครับ
ครับผม
อ่า
งบ ทุกอย่างอยู่ที่ตรง
อ่า
ครับผมใช่
นี้ครับ
ครับ
นะฮะ
นะฮะ
คือพี่ต่ายมองว่าแอมเนี่ยไม่ถึงไอซ์มีโอกาส
ครับ
ไหมไอซ์เนี่ยคือหลายคนมองว่าโอกาสของไอซ์เนี่ยคือได้มาเยอะแล้วแต่ความไปสู่จุดมุ่งหมายดวงดาวเนี่ย จะไปแล้วเนี่ยมันไปไม่ถึงสักทีมันมีการแก้จุดอะไรให้กับไอซ์ไหม
ครับมาผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องประสบการณ์ และก็ประสบการณ์นะฮะหลักๆเขาเรียกการควบคุมตัวเองในการแข่งขัน
ครับ
อืม
คุณคิดดูคุณจุ้ยคุณบีนะฮะ
ครับ
คุณนำ6-1คุณยิ้มแล้ว
อืม
แล้วเขาหวังด้วยเขาว่าอยากเหรียญทองแดงโอเคแล้วเขาหวังแล้วเขาจะหวังให้คุณย่าเขาบอกนะบอกผมจะบอกตลอดว่าให้ทุกคนเป้าหมายต้องชัดเจน
ครับ อืม
ครับ
อย่าไปตั้งทำให้ดีที่สุดไม่เอา
อืม
อืม
พูดไปเลยอยากเว่อร์ไปเลยผมอยากได้เหรียญทองจบครับ
อืม
อ่า
นะฮะอย่าไม่ต้องไปเหนียมอายไม่ใช่อยากได้เหรียญทองแดงครับโอเคบอกไปเลยพอเป้าหมายเราชัดเจนปุ๊บมันก็จะมีการกระตุ้นตัวเอง
ครับ
นะด้วยว่าวกกลับมาของไอซ์เนี่ยฮะที่แพ้ก็คือหนึ่งพอรู้ว่าจะได้เหรียญไง ความตื่นเต้นมันมาเลยก็เรียกเกมแรก
อ่า
กับเกมที่จะชนะหรือเกมที่จะแพ้
ครับ
ความรู้สึกมันจะคล้ายกันกีฬา
อืม
มันมี pressure
มันจะตื่นเต้นมาก
อืมครับ
ครับ
ตรงนี้นะตรงนั้นนะ
อืม
เพราะผมเชื่อว่าเราแพ้ประสบการณ์
ครับ
ถามว่าเทคนิคพอสู้ได้ไหมยังไม่ได้แต่เราว่านักกีฬาพูของเราเนี่ยเรามีพื้นของสนุกเกอร์ไงเราตบหลังแม่นอยู่แล้ว
ครับ
แต่เรื่องเทคนิคเรื่องชิ่งต้องยอมรับว่ายังไม่ทัน
อืม
อืม
นะแต่เราชนะก็ได้คือตรงนี้
ครับ
เช่นเปิดมา run มาปุ๊บเปิดปุ้งเข้าพลาดปุ๊บเราหมดเราเปิดลงเราหมดชนะได้
ครับ
อ่า
อืม
ชนะได้พูนะครับแล้วเที่ยวนี้เป็นพู9ลูกด้วย
ครับ
อืม
นะครับ
ครับผม
อะไรที่วัดดวงเปิด9ลงชนะ
อืม
เป็นไปได้หมดนะฮะ
อ่า ครับ
ครับ
นี่ผมขออนุญาตพูดของภูชายเลย
อ่า
ครับผม
ต่อนะฮะภูชายแล้วก็ส่ง2คนนะฮะก็มีนิติวัฒน์กาญจนศรีนัด8ริ้วครับ
ครับ
ครับ
กับธนัทมัคคมนตรีไปพัทยา
ไปพัทยาครับผม
อ่า
ตรงนั้นนะครับก็คือถามว่า2คนเนี่ยนิติวัฒน์เนี่ยคร่ำหวอดมามากเคยได้เหรียญทองแดงด้วยนะ
ครับ
นะครับก็ มีหวังตลอดอ่ะพอรอบ8เสร็จปุ๊บเป็นอะไรต้องล่วงทุกทีแปลก
อืม
อืม
ทั้งที่ว่าบางทีเฮ้ยรอบ16แข็งกว่าอีก
ครับ
เออแข่งก็แปดอีกใช่
นั ดผ่านสบายชนะห่างๆเลย 9-3 9-4พอมานัดรอบ8ที่จะได้เหรียญปุ๊บแพ้สบาย
ครับ อืมอืม
อ่า
อืม
ผมก็งงผมก็เคยถามนะว่าบางทีเราก็ต้องผมเป็นโค้ชก็ต้องถามความรู้สึกว่าที่แพ้วันนี้เพราะอะไร
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อ่า
ถามว่าแพ้เพราะอะไรชนะผมก็ถามชนะเพราะอะไรเก็บรู้สึกดีไว้อะไรเงี้ยนัทบอกว่ามันแปลกพอมาเล่นมือนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนว่า
ครับ
ทำอะไรมันติดขัดไปหมดเช่นเปิดอยู่ดีๆเพราะว่าเทคนิคการเปิดมีหลายแบบเปิด
อ่า
ใช่
อย่างนี้ลงปุ๊บก็เปิดอย่างนี้ไปเรื่อยพอไม่ลงก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเปิด
หรือว่าจะต้องบอกนัดใหม่ว่านัดไม่ได้เล่นรอบแปดนะนัดกำลังเล่นรอบรองชนะเลิศนะจะได้อาถรรพ์เลขแปดไม่มีไหม
ก็ยังแปลกใจจะยังน้อยนะฮะผมก็ยังเชื่อนัทว่านัทก็ยังมีศักยภาพพอที่จะคว้าเหรียญได้เหรียญหนึ่งได้
ครับ
ถูกต้อง
นะฮะเพราะว่าประสบการณ์ก็เริ่มเก่าแต่ที่บอกก็วกกลับมาเรามีการแข่งขันน้อย
อืม
นะฮะนักกีฬาไทยต้องไปขวนขวายแข่งแถวสุขุมวิท
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งถามว่าผมเห็นด้วยไหม ก้ำกึ่งเพราะว่าเขาแข่งกันดึกฮะตามคลับ
ครับ
กว่าจะเลิกตี 1ตี 2วันขึ้นก็มาซ้อมไม่ไหวละ
ครับ
กว่าจะเลิกใช่ไหมครับส่วนไปพัทยา
เขาเกิดมาเพื่อพูนะ คนนี้
ใช่ครับสนุกก็แทงดี
อ่า
ส่วนไปพัทยาเนี่ยเป็นมือพูล้วนๆเลยออกคิวเหมือนฟิลิปปินส์เลย
ครับ อืม
ตามสไตล์นะ
อ่า
ครับ
นัดนี่จะออกเหมือนไต้หวัน
ครับ
มันจะมี2สไตล์นะครับประมาณนั้นนะ
ครับ
ของไปเนี่ยโอ้ธรรมชาติเลยเลยมีความมุ่งมั่นสูงแต่เพียงแต่ว่าลูกตบหลังเนี่ย ยังไม่เพียงพอ
อืม
ผมก็บอกให้เน้นซ้อมตบหลัง
ครับ
เพราะไปพื้นสนุกน้อย
ใช่
แล้วลูกตบหลังจะสู้นิติวัฒน์ไม่ได้
ครับ ครับ
ครับเขาพูล้วนคนนี้
นัดไม่ได้ ใช่ก็ยังเชื่อว่าสองคนถ้า อย่างว่าตามสายเนี่ยนะถ้าเราไม่เคยได้เหรียญเนี่ย มันก็จะมีอยู่สองประเทศที่เราต้องเจอแน่นอน คือคู่ที่เข้าชิงนะฮะ
ครับ
ก็คืออินโด
ฟิลิปปินส์
กับฟิลิปปินส์
เจ้าเก่าเจ้า
อ่า
เลือกเอา
เก่า
แล้วจะเจอรอบ16รอบ8อยู่เงี้ย
ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวนี้เวียดนามก็ประมาทไม่ได้
ใช่ครับ
ครับ
ผู้ชายมาแรงเหลือเกิน
ดีมากครับช่วงนี้
อ่า
นะครับผมว่าตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเราใกล้เคียงเวียดนาม
ครับ
ตอนนี้ผมว่าเราจะตามหน่อยด้วยซ้ำเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาส่งนักกีฬาไปแข่งที่จีน
อืม
ครับ
ไปแข่งที่ไต้หวันที่ฟิลิปปินส์แล้วเขามีแข่งตลอดทั้งปีตรงนี้นะฮะวกกลับมาอีกฮะถ้าเรามี
ครับ
ranking ผมเชื่อเราทันครับ
อืมอ่าโอเค
ก็เท่ากับว่าอยากได้ ranking พูสัก4 รายการ
สัก4 รายการครับผมเชื่อ
ครับ
ครับผม
ฮะมาตรฐานนักกีฬาไทยจะดีขึ้นกว่านี้เยอะครับ
โอเคนะครับ
ครับผมเอาละฮะเดี๋ยวสัปดาห์นี้3แบบไปแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากีฬาเอกซึ่งจะต้องมาวิเคราะห์กันเยอะหน่อยนั่นก็คือบิลเลียดเพราะว่าสิงคโปร์มีแชมป์โลกที่เขา
อ่า
โอนมา
อ่า
ครั้งนี้เหมาะที่สุดแล้วนะที่เขาจะบี้เรา
โอน โอนมาไม่เป็นไรเคยเป็นโค้ชเราด้วย <laughs> เรื่องของเรื่อง
ใช่นะครับสัปดาห์หน้าคอยติดตามอาจารย์ต่ายยังอยู่กับเราต่อนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าพบกับคุณศักดารัตนสุบรรณครับ